น้องอ้วนทำอะไรครับลูก มดจะกัดลูกปะปะ ไหนโบนัสหาพี่เร็ว ไปหาพี่เร็ว โอ้ยนี่ยุงกัดป้าป๋าแล้วเนี่ย
อันนี้เหมือนสไลเดอร์ สไลเดอร์ เย้
โอ้มียุงไว้แถวนี้
ยุ่งร้ายเลย
มันไม่ใช่สไลด์
มันเหมือนสไลด์
นู่นนู่นไปดูรูปหัวใจกันดีกว่า
อู้ ไป
อุโมงค์รูปหัวใจก่อนเห็นไหมน่ะ
ไป น้องโบนัสจับมือมามี่
ไปเร็วไปดูอุโมงค์รูปหัวใจดีกว่า
ป้าป๋าจะอุ้มน้อง ดูรูปหัวใจดูรูปหัวใจ
มามาเร็ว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 
นู่นนู่นนู่น ป้าป๋าอุ้มป้าป๋าอุ้ม
เราจะไปสวรรค์กัน
ดูรูปหัวใจ รูปหัวใจตรงนี้ยุงเยอะตรงนี้ยุงเยอะ ตรงนี้ยุงเยอะ
พ่อไปเดินเล่นเสร็จมันก็มาออกกำลังค่ะลูก
เดินเลยค่ะ
อึ๊บ ไป โอ้โหมองรูปหัวใจ มองรูปหัวใจ ถ่ายยัง
อย่าง หนึ่งสองสามจ้า ผมหลุดแล้ว มานี่แม่ติดให้
อ้วนจะถอดรองเท้าเหรอลูก เอ้า อุ้ยกาแฟเกือบหกอุ้ยหกแล้ว
มานี่แม่ติดให้ ติดแล้วลูกมันจะได้สวยน้องวันนั้น
โอ้ยขอโทษครับ
มาเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้
โอ้ยน้ำไหลเลยเนาะ
เอาขาลงดีๆค่ะ
ดูพี่เป็นนางแบบ
โอ้โหสวยสุดๆไปเลยค่ะ
อ้วนทำอะไร เก็บคอจะไปพังของเขา No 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 ไปไป go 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 go
Go go.
พูดชัดแท้ go go สงสัยอยากจะไปอย่างเดียวเลยนี่ โอ้ย ป้าจะเดินแซงก็ไม่ยอมให้แซงเลยตัวนี้ ศาลาเฉลิมพระเกียรติ80 พรรษา ระวังนกระวังนก stop ระวังขี้นก อือ อ้วนๆรอดูนกนะป้าป๋าจะทำให้นกบินให้ดู ฮะ นกขี้ใส่หัวอ้วน
เฮ้ยเจ๊
ไม่มีการดูแลรักษา ขี้นกเต็มเลย
เราไปอยู่ทะเล เจ๊ อุ้ยเจ๊ ป้าป๋าเจ๊ตัวใหญ่มาก
ไม่ใช่แจ้แล้วนกจะขี้ใส่หัวหนู
อะไร
ใช่ไม่ใช่กาลูกนกพิราบลูก อ่ะ ลุกขึ้นลุกขึ้นไปกันเถอะ มาเร็วมาเร็ว
นกพิราบ นกลูกมันจะขี้ใส่นะ
มามามาอ้วนบ๊ายบาย
ปุ๊บปุ๊บ มาปุ๊บ
โอ้ยตกวันไหน
โอ้ตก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 
ก็สไลเดอร์ จะบอลมักสไลเดอร์
เปิดปอดลงแล้วมันยาน
พาไปให้ เจ้าบอลไปเล่นสไลเดอร์
ไปไหนไปไหนไปไหนทางนี้ทางนี้
มาทางนี้ลูกทางนี้ ไหนพี่วนะ
ดูอะไรลูก
ป้า
ปลาไม่มีเลยลูก อ้วนจะดูปลาเหรออ้วนไปเอาขี้นกมาทำไมอ่ะ
ป้า
ไม่มี โบเบ
มีป้า
ไม่มีปลาเนาะ แอะแอะแอะ ไม่แม่เหรอ ฮะ แม่อยู่ไหน
แม่ไหวไม่มี
แม่ใคร
แม่ไหว แม่
เหรอปะหาแม่ปะ นู่นแม่ไปถึงนู่นแล้ว
แม่แม่
อะไรอ่ะลูก ฮะ โอ้มันจะกัดมันจะกัดปะปะปะ เห็นมดไหมนะ เห็นมดไหมอ้วน bye bye let's go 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 go
ก็
เดินช้าๆก็ได้อู้เดินเร็วจังเลยป้าเดินตั้งเร็ว ยังไม่ทันหนูเลยเนี่ย เอ้า เจ็บไหม <laughs> ตลกพุงขึ้นทำไมคะ ระวังนะช้าๆนะครับ ถึงทะเลแล้วนู่น เจอไหมคะ ระวังตกนะคะ stop stop
มันแดดอ่ะ
ไปเดินไปฝั่งโน้น เข้าร่วมกัน